ลูกเป็ดสองตัวเตาะแตะเดินไป ข้ามโขดเขาใหญ่ไกลลับสุดตา แม่เป็ดส่งเสียงกาบกาบหลายครา ลูกเป็ดคืนมาหาเพียงหนึ่งตัว ลูกเป็ดหนึ่งตัวเตาะแตะเดินไป ข้ามโขดเขาใหญ่ไกลลับสุดตา แม่เป็ดส่งเสียงกาบกาบหลายครา ลูกเป็ดไม่คืนมาหาเลยสักตัวศูนย์ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง มาเจอกับครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เด็กๆจ๋าตะกี้นะคะ ลูกเป็ดสองตัวแล้วก็เหลือหนึ่งตัวแล้วก็เหลือศูนย์ตัว ค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ ครูมาชวนเด็กๆนะคะ เรามาเขียนตัวเลขด้วยกันนะคะ เลขศูนย์กับเลขหนึ่งค่ะ เราเข้าเรื่องเลยเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ เด็กๆจ๋าครูเคยทบทวนไปหลายๆรอบมากเลยนะคะ เลขศูนย์ถึงสิบทั้งเลขไทยทั้งเลขอาราบิก เด็กๆเก่งแล้วค่ะ บอกเสมอบอกทุกครั้งเลยว่าลูกๆของครูเก่ง ลูกๆของเราเก่งนะคะ ท่านผู้ปกครองคะเด็กๆจ๋าวันนี้นะคะ ครูมีตัวอย่างมาให้ดูเลย ตัวอย่างของครูเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะ ฝั่งนี้นะคะ ได้ไหมได้ไหมคะ ได้นะคะอ่ะตัวเลขอะไรคะเนี่ยที่ครูโชว์อยู่ เลขอะไรคะกลมๆแบบนี้กลมๆเหมือนครูอิ๋วเลย เลขศูนย์ขอบคุณค่ะ บอกแล้วว่าลูกครูเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆจ๋าเลขหนึ่งเป็นแบบไหนคะ เลขหนึ่งไทยแบบนี้นี่เองค่ะ แบบนี้นี่เองค่ะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ เด็กๆจ๋าครูเชื่อมั่นค่ะว่าลูกของครูเก่งแล้ว เรามาเขียนด้วยกันดีกว่าค่ะ เรามาเขียนพร้อมกันนะคะ เด็กๆจ๋าเขียนในอากาศพร้อมกันเลขศูนย์ ปึ๊บจนปุ๊บ ปึ๊บจนปุ๊บ กลมๆนั่นเองนะคะ เหมือนเส้นล้อรถนั่นเองนะคะ เด็กๆจ๋าเลขหนึ่งไทยล่ะคะ เลขหนึ่งไทยล่ะคะ เป็นแบบไหนคะ เส้นล้อรถก่อนเนาะ เป็นหัวก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นหอยทากขึ้นไปนะคะ แล้วลงมาข้างล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเด็กๆไม่เห็นภาพนะคะ เด็กๆจ๋าเขียนในอากาศแล้วควบคุมนิ้วมือแล้ว เรามาเขียนกันดีกว่าค่ะ เด็กๆคะเลขศูนย์ค่ะ ล้อรถกลมๆไปเลยนะคะ เด็กๆอาจจะเขียนกลมสวยกว่าของครูด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อของลูกของครูเนี่ย แข็งแรงแล้วด้วยนะคะ มาดูค่ะเลขถัดไปศูนย์แล้วก็ต้องเป็นเลขหนึ่งถูกต้องค่ะเลขหนึ่งครูอิ๋วเนี่ยเขียนเลขหนึ่งไม่สวยเลยนะ เด็กๆต้องเขียนให้สวยนะ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะลูกนะ มาดูค่ะ ม้วนหัวก่อนค่ะเลขหนึ่งนะคะม้วนหัวก่อนแล้วก็ไปเป็นหอยทากเห็นไหมคะบอกแล้วว่าเขียนไม่สวยเลยนะคะลูกครูเขียนสวยกว่านี้อีกนะคะลูกๆทั้งห้าคนของครูเนี่ยเชื่อมั่นเลยว่าเขียนสวยที่สุดเลยนะคะเด็กๆคะเส้นล้อรถเห็นไหมคะเส้นล้อรถแล้วก็เส้นโค้ง ไปเลยนะคะเพราะเรื่องเส้นทั้งสิบสามเส้นลูกของครูชำนาญมากๆเลยนะคะทำงานมาสวยมากๆเลยค่ะภูมิใจจริงๆเอ๊ะรู้นะรู้ค่ะรู้ว่าเด็กๆอยากเขียนแบบครูแล้วใช่ไหมลูกอยากเขียนแล้วค่ะครูขาหนูเขียนเป็นแล้วค่ะไม่ต้องพูดเยอะค่ะอยากเขียนแล้วอ่ะ อยากระบายอารมณ์อยากเขียนแล้วได้เลยค่ะลูกค้าหยิบหนังสือเลยนะคะดูแลให้เด็กๆนะคะท่านผู้ปกครองคะพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะเปิดเลยค่ะลูกค้าเปิดเลยเปิดหน้าที่สิบหกกับสิบเจ็ดอืมเห็นไหมคะ เลขศูนย์กับเลขหนึ่งไม่ต้องพูดเยอะค่ะตอนนี้อยากเขียนแล้วอยากเขียนไปพร้อมๆกับครูแล้วนะคะเพราะลูกของครูเนี่ยเก่งแล้วเอาเลยค่ะลูกเขียนควบคุมนิ้วมือของตัวเองนะเขียนเป็นตัวเลขศูนย์กับตัวเลขหนึ่งครูขาอยากเขียนเพิ่มมันมีแค่สองบรรทัดเอง ได้เลยค่ะ ใส่สมุดหรือใส่กระดาษ อย่างอื่นก็ได้ค่ะอาจจะถ่ายภาพมาโชว์มาอวดของกับครูได้เลยค่ะส่งมาในกลุ่มไลน์ ขอโทษค่ะส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูเช่นเดิมนะคะสร้างอัลบั้มแบบเดิมก็ได้ค่ะผู้ปกครองน่ารักมากๆเลยขอบคุณนะคะที่ท่านทำแบบนี้นะคะจะโชว์งานลูกๆของเรากันนะคะ สองหน้านะคะสิบหกกับสิบเจ็ดค่ะ รอชมในไลน์ดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ